โดมปกติ ปกติก็สิว่างเพราะรถมาจอดตอนนี้รถจอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคัน เครื่องโดมไปแล้วค่ะมีที่นอนของโรงแรมอีกบ่มีหม่องอันนี้เขาเจ้ามาส่งเมื่อวานเนี่ยก็ต้องเก็บบ้านน้องๆเขาเขาซักชุด เขาซักชุด กับสุดกัน <laughs> วันนั้นแล้วว่าเครื่องเยอะพี่น้องเมื่อวานนี่ บ้านพัก คึกคืน นี่นะพักนี่ต้องซักไว้เบิดเลย เบิ่ง เบิ่งโอ้ยแช่ไว้ เมื่อวานน้องๆซัก ได้
โอ้ยของฮ้อนข่อยไทย วิทยา
ป้า แม่ ป้า จักมือนี่
อาทิตย์หนึ่ง
แม่ทำไม ปาด ปาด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 
เจ้าตื่นมาบ่เห็นข่อยเจ้ามาหาข่อยติ
บ่หาแล้วข่อยก็ฮู้ว่าจะไปรอบ้าน ปา
ก็ดึงเอาจับมาไม่ก็ยังว่า
ด ปาดปาดปาดแม่รัด แม่รัด
อันมันแม่นความเด็กหน่อยเขาว่าอีหลีตัวนี้
เอาแหละ
ไม่ใช่แตนเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แล้วว่าซั่นว่า
สวนเจ้าของนี่แหละบ่ไปรัก
อืม
แม่รัดทำไมซะว่างามเด้อ
อืม หน่อไม้ก็คนละซ้ำกันเอาโลดตุปูติปิอยู่
จำกับไผจำกับยายสวยติ
แต่ว่ามื้อนี้นั่นแม่รัฐสิบ่ได้ลงมาเด้อ
แม่รัดไปใส่คะ
แม่รัฐสิอยู่เทิงเฮียนแม่รัฐสิเมียนเฮียนเมียนซ่านกันมื้อนี้
โอโอเ
เป้าหวานทำไมตก
สิเคลียร์โซนทางพุ่นซะก่อน
ค โอเค ไม่เป็นปัญหา
อืม เอาแม่
ป้า
เจ้าไปสาบแต่ของเฮาคือเจ้าไปเอาของเขาเจ้ามานั่นนี่
เอาแล้วมีเรื่องกันแล้ววันนี้
แต่ของเจ้าของเนาะอาทิตย์หนึงเนาะตั้งแต่เสาะบามือไปมันก็ยาวเนาะ
มีเรื่องแล้ววันนี้ขนาดลูกสาวก็ยังบ่ไว้ใจแม่อยู่พี่น้อง
ตายตายตาย
น้องใหม่ข่อยหลายก็กอละหาหกนอผุนเนาะเจ้าว่าน้องใหม่สิบสามกอเจ้าว่ามันหน่อย
ถ้าไม่เห็นปูลูปีหลี
ข่อยคิดเมนูออกแล้วเด็กน้อยเปิดอันเด็กเด็กน้อยเข้ามานี่
นี่โตงไว้เจ้าเรียกไปน้องใหม่
มันหยัง
ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้
เออ
ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้
เออ
แกงหน่อไม้ส้ม
เออ
อืม
อืม อ่าไม่ประหยัดได้เยอะเนาะ
อืม
ประหยัดช่วยน้องน้องได้เยอะเลย
แต่อยู่ในนี่ก็บ่หน่อยดินี่เลี้ยงลงหัวสั่นอากามาเอาออกเลย
แม่เจ้าคือเก่งเถอะ
เอานี่ไปต้มแน่นี่เสียดายมันมันงามไหม
พาด
ต้มต้มต้มได้สิ
ต้มกินกับปลาแดกกับ
เออแม่แม่รัดแล้วมักอยู่แล้วมื้อนี้แดดดีข่อยก็ซักสุดเพชรน้องซะแล้วข่อยบ่ได้สนใจไปกับแม่ยายเตียนแหละ
มาแล้ว กันย้อนว่าเห็นแดดนั่นล่ะก็เลยสิเมียนทางพุ่นก็สิซักทางพุ่นขึ้นตา
แม่น หนูสิซักสุดเพชรน้อง
มายกลง
อ่า
มานี่
จะถือแต่แน่กินมายกกันนี่ลงก่อน
เอา
แม่รัดก็มามาอั่นโทรมาอั่นขอกาแฟ
ยายสวย ไม่ยกน้ำไม่ลงท่าแม่
<laughs>
หลายคักหลายสางหลังเนี่ย
ป๊าด
ป๊าดข่อยว่า
สมกระดอกกระเดียแท้
แต่ข่อยของสองแท้ๆข่อยก็สะอ่อนเนาะ
อีหลีเนาะ อีหลี
แต่เรากลัวไม่เฮ็ดสางหลังแม่กูใจเมียได้บ่
บ่ข่อยซื้อข่อยเคยลิตนอีสมแท้ <laughs> รถบรรทุก
รถบรรทุกอีหลี
รถบรรทุกอีสมอีหลีแม่เจ้าคือเก่งแท้เจ้าขึ้นรถได้
อากาหามขึ้นซอยเอาตั้งแล้วก็เลี้ยงลงเลี้ยงลงทีละนอ
โอเค อ๋อมีพี่น้องซอยอยู่
น่ะ เอาลงเนี่ยอันนี้เก็บเทละนอลูก
บอกว่าเอาไปแกงเดี๋ยวเราก็บอกเอา เดี๋ยวข่อยอยากก็จะขึ้นมาซับบ่ดอกป้า
เออเอาสดๆนั่นบ่
อืม
ป๊าดสภาพอีสม
ไปนอเดียวก็กินบ่เบิดแล้ว
อัน ที่บอกอัน
สภาพอีส้ม
อันที่บอกโอเล่ก็ผู้ต่อยอยู่
อันนี้ผ่อนยังเอาไปน้ำอยู่
เอาไปตัวนี้แหละมั้งไปทางนี้
ที่บอกอันที่บอกโอเล่ก็ผู้ต่อยอยู่บ้าน ก็ต้องหมุนเข้าไปดอกสวนหลังบ้านเฮาผุนไปเอาสวนกอไผ่
เออ อีหลี
ไปพองูดินตายออกมา
ไผ
เอาเล่ไปซับหน่อไม้ไปหาหน่อไม้หมู่บ้านก่อน
เมือง
งูเอางูอยู่ใน
งูอยู่ใส
งูตัวบางไงอยู่กอไผ่
หันบ่บ่แม่นว่าเว้าเล่นนี่งู
โอ้ยายสวยเห็นก่อนแล้ว อ้าววันนี้มีงานทั้งวัน
อืม
ปอกไว้ค่ะเดี๋ยวหนูมาช่วยสับ
เบิดมือสิแล้วบ่บูเพชรหน่อไม้สมพี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นไรปอกไว้หนูช่วยสับ
แต่เฮ็ดมือนั่นกะ
ถ้าหนูซัก
ใครก็สู้หมู่กิน
แข่งกันเลยมุนตั้งสุดมุน
เห็ดหน่อไม้เพราะจุดซักชุดชนะ
ซักสูตรเขาหลายคนดิ อืม
<laughs> โอเคเดี๋ยวหนูซักชุดนอนแล้วหนูมาซอย
ทำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องแม่แตนใจเกินร้อยไปสับหน่อไม้มาแต่สวนหน่อไม้เขาจังไรบ่ได้แปรอาทิตย์หนึงธรรมดาแล้วสามมื้อก่อนไปมันก็ยาวอยู่ แล้ววันนี้อาทิตย์หนึงนี่แต่บุญนี่เขาพระท่านได้ไปแต่แต่ละกอบางนี่ กอน้อยใหญ่ๆอันเนี่ย
นี่นี่นอนนี่แม่
เนี่ย กอนอนเนี่ย
อืม
เก็ดนอนเนี่ยเอากอเดียวเจ้าว่า
ป้า
คนลาก <laughs> ลากถุงปุ๋ยขาด
ไผ่กิมซุงใช่ไหมแม่
เออไผ่กินซุงว่าไม่ไผ่หวานเหมือนไปหน่อยต่อยมาเด้
โอ้เบิ้งนอนนี่เนี่ย
อืม
นี่
แต่น้อยยังไงข้างล่างอ่ะ
โอเคโอเคไป เรา
ใช่จบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ